อ่าทุกคนพร้อมกันหรือยังครับชักช้าเดี๋ยวไปไม่ทันนะลูก
พ่อโตค่ะ ครับ ปลูกป่ากันนะครับ นะคะนะคะ ปู่เคยทำงานที่ Toyota ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะปู่เราเคยทำงานที่ Toyota และพ่อเองเนี่ยก็ทำงานที่ Toyota นะคะ
และรถของเราเนี่ยก็เป็น Toyota ด้วย เย้
โอ้ที่ทำงานของคุณพ่อมีต้นไม้เยอะจังเล
ที่นี่เป็นหนึ่งในห้าของโลกเลยนะครับลูกและยังเรียกว่าโรงงานแห่งความยั่งยืนอีกด้วย
ย
งั้นเดี๋ยวอาเดินดูกับแม่ไปพลางๆนะครับแล้วเดี๋ยวพ่อมานะครับ โอเค
กว่า ห้าสิบ ปีที่ยืนหยัดเคียงข้างสังคมไทย การนำเสนอสุดยอดยนตรกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณ Toyota ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเรา สิ่งที่เหนือความคาดหมายรอคุณอยู่ บริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด คือผู้ผลิตรถยนต์อันดับหนึ่งของเมืองไทย และยังเป็นหนึ่งในแกนนำสำคัญของเครือข่าย Toyota ทั่วโลก ด้วยกำลังการผลิตกว่า เจ็ดแสน คันต่อปีจาก สาม โรงงาน สามารถตอบสนองความต้องการภายในประเทศ และส่งออกไปทั่วโลก ด้วยยอดการส่งออกที่ผ่านมากว่า สองจุดหนึ่ง ล้านคัน สร้างรายได้เข้าประเทศมากกว่า สี่จุดแปด แสนล้านบาท นับเป็นบทพิสูจน์ที่ยืนยันในคุณภาพจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก
เดี๋ยวจะพาไปดูเพื่อนพ่อผลิตรถยนต์นะครับลูก ไปครับ กว่าจะได้รถหนึ่งคันเนี่ยมีขั้นตอนมากมายเลยรู้ไหม
ยังไงครับ
รถยนต์ Toyota ทุกคันคือคุณภาพที่ได้มาตรฐานสูงสุด ภายใต้ระบบการผลิตและการควบคุมที่มีมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก เริ่มต้นด้วยการออกแบบที่เน้นความสวยงาม ทันสมัย สะดวกสบาย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกสรรผู้ผลิตชิ้นส่วนที่มีคุณภาพสูงสุดตรงตามมาตรฐานที่ Toyota กำหนด ซึ่งต้องเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนที่มีการดำเนินงานภายใต้มาตรฐานสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง เพื่อนำเข้าประกอบในโรงงานประกอบรถยนต์ Toyota โรงงาน Toyota บ้านโพหนึ่งในสามโรงงานหลักของ Toyota ในประเทศไทย ก่อตั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทำการผลิตรถยนต์เพื่อการพาณิชย์และรถอเนกประสงค์ ภายใต้โครงการ ไอ เอ็ม วี เพื่อรองรับความต้องการภายในประเทศและส่งออกไปทั่วโลก โดยทำการผลิตภายใต้มาตรฐานเดียวกันกับ Toyota ทั่วโลก ด้วยความเร็วในการผลิตที่ ห้าสิบหก วินาทีต่อหนึ่งคัน ซึ่งเร็วที่สุดและนับเป็นระบบการผลิตที่ดีที่สุดในโลก โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ผสานกับทักษะของพนักงานที่เชี่ยวชาญ เพื่อคุณภาพที่ยอดเยี่ยม และได้มาตรฐานสูงสุดทุกคัน สำหรับกระบวนการผลิตที่โรงงาน Toyota บ้านโพประกอบด้วยขั้นตอน ดังนี้ การปั๊มขึ้นรูป การเชื่อมชิ้นส่วน การพ่นสี การฉีดขึ้นรูปพลาสติก และการประกอบขั้นสุดท้าย โดยกระบวนการคุณภาพนี้เริ่มต้นด้วยการปั๊มขึ้นรูปส่วนประกอบโลหะต่างๆ ด้วยเซอร์โวมอเตอร์เพื่อให้ได้มาตรฐานสูงสุดทุกชิ้นส่วน นอกจากนั้นยังช่วยประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวน พร้อมการตรวจสอบคุณภาพที่เข้มงวด จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนทำการเชื่อมชิ้นส่วน เริ่มด้วยการเชื่อมชิ้นงานย่อยด้วยพนักงานที่ชำนาญ จากนั้นจะเข้าสู่ระบบการเชื่อมด้วยหุ่นยนต์ เพื่อความแม่นยำและสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด และเพื่อให้ได้โครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่ง ทนทาน และระบบตรวจสอบคุณภาพที่เข้มงวด จากพนักงานที่มีความชำนาญสูง จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการล้างทำความสะอาด ก่อนนำเข้าสู่การชุบสีป้องกันสนิม แคตไอออน อี ดี พี โดยการนำรถทั้งคันชุบด้วยประจุไฟฟ้า ซึ่งสามารถป้องกันสนิมรถยนต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สำหรับขั้นตอนการทำสี Toyota ใช้ระบบสีที่ใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังใช้วิธีการพ่นสีอัตโนมัติด้วยหุ่นยนต์ พร้อมเทคนิคการดึงประจุลบและประจุบวก เพื่อช่วยให้ทุกอนูเนื้อสีเข้าถึงในทุกซอกมุมของรถ โดยให้สีมีความสวยงามสม่ำเสมอ อีกทั้งยังลดความสิ้นเปลืองของเนื้อสี เนื่องจากอนูสีจะถูกดูดให้ตรงตามตำแหน่งที่กำหนดอย่างแม่นยำ โรงฉีดขึ้นรูปจะทำการผลิตชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นพลาสติก เช่น กันชน แผงคอนโซล เป็นต้น เพื่อส่งเข้าสู่ขั้นตอนท้ายสุดคือโรงประกอบ ซึ่งถือเป็นกระบวนการหลักในการผลิต โดยเริ่มจากการประกอบเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างเข้ากับตัวถังที่ผ่านการทำสีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นจะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องโดยสาร โดยกระบวนการในโรงประกอบนี้จะแบ่งออกเป็นสถานี ซึ่งแต่ละสถานีจะทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆตามที่ได้กำหนดไว้ พร้อมการตรวจสอบคุณภาพในแต่ละสถานีต่อเนื่องกันไปจนครบสายการผลิตเป็นรถยนต์ที่เสร็จสมบูรณ์
นอกจากการผลิตที่ดีแล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
การควบคุมคุณภาพใช่ไหมครับ
นอกจากการควบคุมประสิทธิภาพและคุณภาพเข้มงวด ซึ่งมีอยู่ในทุกขั้นตอนการผลิตแล้ว รถทุกคันจะได้รับการตรวจสอบประสิทธิภาพขั้นสุดท้ายอย่างละเอียด พิถีพิถัน ครอบคลุมทุกระบบ เริ่มจากการตรวจสอบความสมบูรณ์แบบทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร ตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆ ตามมาตรฐานที่กำหนด อาทิ ระบบไฟส่องสว่าง ระบบเบรก รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ทดสอบการใช้งานของอุปกรณ์ เช่นมาตรวัดต่างๆ ให้ทำงานได้อย่างเที่ยงตรง พร้อมทดสอบการรั่วซึมในสถานการณ์จำลอง และขับทดสอบจริงในสนามทดสอบ เพื่อความสมบูรณ์แบบที่สุดก่อนส่งมอบให้ลูกค้า
เป็นไงลูก เสร็จแล้วครับรถ Toyota หนึ่งคัน แต่ไม่ได้เสร็จแค่นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องคุณภาพอย่างเดียวนะครับลูก ต้องมีให้เลือกเยอะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลือกพลังงานทางเลือก แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
แบบรถพรีอุสของเราใช่ไหมครับ
อ่า ถูกต้องครับลูก
นอกจากกระบวนการผลิตที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพสูงสุดแล้ว Toyota ยังคำนึงถึงระบบการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยเฉพาะที่โรงงาน Toyota บ้านโพที่นับได้ว่าเป็นโรงงานแห่งความยั่งยืนหนึ่งในห้าโรงงาน Toyota ทั่วโลก โดยได้ติดตั้งระบบการผลิตที่คำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมมากมาย โดยเฉพาะระบบบำบัดน้ำเสียที่มีระบบตรวจสอบคุณภาพที่ผ่านการบำบัดแบบออนไลน์ รวมทั้งกระบวนการรีไซเคิลเพื่อนำน้ำที่บำบัดแล้วกลับมาใช้ใหม่
เห็นไหมว่าที่ทำงานพ่อเนี่ยไม่ได้ผลิตรถยนต์แค่ยอดเยี่ยมเท่านั้นนะเขายังดูแลชุมชนและยังดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดีอีกด้วย
อย่างนี้นี่เองที่พ่อบอกว่าเป็นโรงงานแห่งความยั่งยืน
เป็นยังไงคะที่ทำงานของคุณพ่อ
ย่าไปแล้วค่ะนอกจากจะทำเงินเก่งแล้ว ยังทำเพื่อสังคมเยอะแยะไปหมดเลย
Toyota ตระหนักถึงความรับผิดชอบในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย โดยได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ทั้งในด้านการผลิตและกิจกรรมเพื่อสังคม และได้กำหนดนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคม แบบบูรณาการครบห่วงโซ่ธุรกิจขึ้น ครอบคลุมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งนับเป็นบริษัทรถยนต์แห่งแรกของไทย ที่ได้วางแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน ผู้แทนจำหน่าย และลูกค้า โดยให้ความสำคัญในทุกกระบวนการทำงานในส่วนกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ Toyota ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง คือโครงการถนนสีขาว เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจให้เกิดแก่สังคมไทย โรงสีข้าวรัชมงคลที่ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือเกษตรกร มูลนิธิ Toyota ประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของไทย นอกจากนี้ที่โรงงานบ้านโพยังได้ริเริ่มโครงการป่านิเวศในโรงงาน และก่อตั้งแหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศหรือไบโอโทปและอีกมาก
อ่าเด็กๆรู้ไหมที่ไบโอโทปเนี่ยเรามีเคล็ดลับในการปลูกป่าด้วยนะ
เคล็ดลับยังไงคะ
<laughs> อ๋อก็ทำให้ต้นไม้โตเร็วไงครับ ที่เนี้ยนะเราใช้วิธีการสร้างและพัฒนา ระบบนิเวศให้เป็นไปตามทฤษฎีการปลูกป่าของท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อากิระมิยาวากิใช้หลักการปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติให้มากที่สุด
อ๋อ
อืมเริ่มจากการสร้างเนินดินเพื่อเพิ่มพื้นที่ของผิวดิน เป็นการช่วยระบายน้ำและอากาศ
<laughs> อ๋อเราใช้พันไม้ท้องถิ่นเนี่ยเพื่อเพิ่มอัตราในการอยู่รอดของต้นไม้
อ๋อ
แล้วก็ต้นไม้เนี่ยจะดูแลง่ายแล้วก็เจริญเติบโตไว
อืม อืม อืม
เพราะว่าเราใช้การปลูกแบบผสม
อืม
ก็มีอ่าไม้ยืนต้น
อืม
แล้วก็ไม้พุ่ม
อืม
แล้วก็ปลูกโดยการสุ่มลักษณะการเจริญเติบโตตามธรรมชาติแล้วก็ในหนึ่งตารางเมตรเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้ สามถึงสี่
อืม
ต้น
อืม
เพื่อต้นไม้แย่งกันเจริญเติบโตครับ
โอ้เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย
อืม
ครูผีเสื้อเต็มเลย
กว่า ห้าสิบ ปีที่ Toyota ได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยโดยนำเสนอนวัตกรรมยานยนต์คุณภาพสูงสุดมาอย่างต่อเนื่องเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันภาคเศรษฐกิจของไทยให้แข็งแกร่งพร้อมการร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดียิ่งขึ้น Toyota เราพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะดำเนินการในทุกๆด้านเพื่อมอบรอยยิ้มและความสุขที่เหนือความคาดหมายให้กับลูกค้าคนไทยและสังคมด้วยวิถีการดำเนินชีวิตที่ยั่งยืน และสอดคล้องกับวิถีธรรมชาติ
มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ